เสียดายแก้วแห่งวงการอันล้ำค่า ทำงานมาจนเกษียณเวียนมาถึง พระคุณท่านประทับใจให้คำนึง เป็นที่หนึ่งอยู่ในใจทุกคน ขอจดจำคุณความดีท่านมีให้ ปูแนวทางสร้างสิ่งใหม่ในทุกหน เป็นแบบอย่างปูชนียบุคคล ความเมตตาปราณีล้นพ้นดวงมา ท่านจะลาเราอาลัยด้วยใจรัก ถึงเวลาท่านได้พักดังที่ฝัน ขอเทพไทยได้ดลบันดาลพลัน ทุกคืนวันประสบสุขสิ้นทุกคลาย เราทุกคนจะสานต่อท่านก่อกิจ สิ่งท่านคิดปูวางแนวทางให้ จะสืบทอดเจตนาให้ก้าวไกล ด้วยอาลัยและความรักจากทุกคน
ประวัตินายบุญทันสุขประเสริฐ เกิดวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อย เป็นบุตรของนายถึกสุขประเสริฐ และนางพยอมสุขประเสริฐ เชื้อชาติไทย สัญชาติไทย ศาสนาพุทธ ภูมิลำเนาจังหวัดสระแก้ว ที่อยู่อาศัย หนึ่งศูนย์แปด หมู่ ห้า ตำบลบ้านแก้ง อำเภอเมืองสระแก้ว จังหวัดสระแก้ว ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ที่โรงเรียนบ้านแก้งพนุสรณ์ สำเร็จการศึกษาปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง ประวัติครอบครัว สมรสกับนางสมพรสุขประเสริฐ มีบุตรธิดาจำนวนสามคนคือ หนึ่ง นางสาวธนวรรณสุขประเสริฐ สอง นายบุญมาสุขประเสริฐ สาม นายบุญส่งสุขประเสริฐ ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการครั้งแรก เมื่อวันที่ ยี่สิบหก เดือนกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ตำแหน่งนักการภารโรง ขั้นเงินเดือน สี่พันหนึ่งร้อย บาท โรงเรียนบ้านแก้งวิทยา จังหวัดสระแก้ว จนถึงปัจจุบัน รวมอายุราชการ ยี่สิบเอ็ด ปี